สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจทางช่องของเจ๊ตาพารวยค่ะ ในทางช่อง YouTube จะเป็นประวัติของตาบรรทัดค่ะ พี่น้อง วันที่ สิบเอ็ด ค่ะ ลาวพัฒนา มื้อนี้เจ๊ตาก็จะวางลาวพัฒนาค่ะ เป็นของวันที่ สิบสาม เนาะ เป็นประวัติของตาบรรทัด วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเพิ่นเข้าไปเนาะค่ะ วิ่งรูดก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ ยังบ่ทันหลุดตาบรรทัด เอฟ ซี เป็นจั่งใดแน่สายวิ่งสายรูด มีไผวิ่งไผรูดนำเพิ่นบ่ค่ะ ของตาบรรทัด ของตาบรรทัด มีไผวิ่งรูดนำเพิ่นบ่น้อ ถ้ามีผู้ใดวิ่งรูดก็ดีใจนำเนาะ วันที่แปดเพิ่นหลุดไปค่ะ หลุดไปสองงวดติดเด้อค่ะ ตาบรรทัด สี่งวดเข้าไปสองงวด เข้า เข้าสองตัวงวดหนึ่ง แล้วก็มาวันที่สิบเอ็ดเข้างวดหนึ่ง เอ้ย เข้าอันตาตัววิ่งรูดเนาะค่ะ ให้เบิ่งแหน่จักหน่อยเท่านั้นล่ะพี่น้อง พอได้ชัดเจนจักหน่อย ตาบรรทัดค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เฮามาไปต่อค่ะ ไปลุ้นกันใหม่ แนวทางของตาบรรทัดเนาะ วันที่สิบสามค่ะ หลุดสองตัวไปก็มาไปต่อไปใหม่ค่ะ ตามกันใหม่พิจารณาเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง พิจารณาค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเนาะ มีเข้ามีหลุด คันหลุดก็ดีใจ คันหลุดก็อัน กราบขอโทษขออภัยค่ะ หลุดสิดีใจจั่งใดเนาะ จอบเว้าผิดบ่เจ๊ตาเจ้าเลขเจ้าบ่เข้าแม่นค่ะ <laughs> ขออนุญาตหัวเลยเด้อพี่น้อง หลุดไปคักอีกแล้ว อ้าว ของตาบรรทัดบ่หลุดค่ะ เนาะ กราบขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัดค่ะ ถ้าแนวทางเพิ่นบ่เข้าเนาะ อ่า เฮามาลุ้นกันใหม่ไปต่อ เว้าหลงเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง อย่าถืออย่าซ่า เอาวิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด ตาบรรทัด สี่กับหกค่ะ สองตัวหกหาง สี่หก สี่ห้า สี่สาม หกห้า หกสาม หกสองค่ะ เบิ้ลของเพิ่นจะมีสี่สี่กับหกหก สามตัวสามหางสี่หกสองหกสี่ ห้า สี่หกสามค่ะ วิ่งของเพิ่นเด่นที่สี่เด้อค่ะเด่นเด่นสี่รองหกเน้นสามหางค่ะ สี่ห้าหกสามหกสอง สามตัว สามหาง สามตัวนี้เน้นค่ะเน้นเน้นสองหางเนาะสี่หกสองหกสี่ห้า วันที่สิบสามค่ะพี่น้องตาบรรทัดลาวพัฒนาเนาะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไป ที่เฮามักเฮาชอบ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทาง เอฟ ซี ตาบรรทัดค่ะแคปหน้าจอค่ะคันจะไปต่อกับตาบรรทัด แคปหน้าจอค่ะ เอาไปต่อค่ะไปต่อ คุณยายใจดีค่ะ คุณยายใจดีก็หลุดไปเนาะพี่น้องวันที่สิบเอ็ด หกแปดสามค่ะสามตัวบนหกหกล่างลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา นี่เป็นวันที่แปดของเพิ่นกมาอยู่ค่ะ วิ่งรูด เข่าอยู่เนาะ ยังบ่นั่นรูดไปค่ะสามงวด เข้าไปวิ่งรูดงวดหนึ่ง มาไปต่อไปไม่ค่ะ รูดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนคุณยายใจดีเนาะค่ะ เขียนผิด ขออภัยหลายๆพี่น้อง คุณยายใจดีค่ะ วันที่สิบสาม ไปต่อไปใหม่ วิ่งรูดของเพิ่นเจ็ดกับสี่ค่ะ สองตัวหกหางเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกสี่หนึ่งสี่สองสี่ศูนย์ค่ะ เบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดกับสี่สี่ สามตัวสามหางสี่ เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สอง สี่เจ็ดห้าค่ะ วิ่งรูดเด่นจะมีเจ็ด เด่นเจ็ด เพิ่นเน้นให้สองหางตัวพี่น้อง เน้นสองหาง คุณยายใจดี เจ็ดสี่กับสี่สอง หน่อยๆเนาะพี่น้องเพิ่นเน้นให้อยู่ เจ็ดสี่สอง สามตัวค่ะ สามตัวเอา เอฟ ซี วิ่งรูดตัวเบิ้ล ตัวเน้น เนาะค่ะ ชอบกระจัดขัดกระพาน พิจารณาเอาเนาะค่ะของคุณยายใจดีแนวทางเพิ่น ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ พิจารณาเอา เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเนาะ อ่ะต่อไปค่ะ เจอุ๋ยเพิ่นเข้าไปตัวเบิ้ลเด้อค่ะพี่น้องวันที่สิบเอ็ด เอฟ ซี เจอุ๋ยเป็นจังใดมีไผตามเพิ่นบ่ค่ะ หกบนหกล่างเนาะวิ่งรูดเพิ่นเข้าไปอยู่เบิ้ลเข้าเบิ้ลค่ะเข้าเบิ้ลหกหก เข้าเบิ้ลหกหกล่างออกหกหก ของเจอุ๋ย เอฟ ซี มีไผตามเพิ่นบ่ค่ะ มีไผได้บ่น้อนำเจอุ๋ยมีไผตามบ่เนาะ ถ้าได้ก็ดีใจนำค่ะถ้ายังบ่ได้เฮาก็ไปต่อ พิจารณาใหม่ค่ะ พิจารณาใหม่ไผอยากไปต่อกับเจอุ๋ยก็แคปหน้าจอค่ะเตรียมแคปหน้าจอ เอาไปไว้ถ้าพิจารณาเนาะค่ะแนวทางก็มีเขามีหลุด มีหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ถ้าเขาก็มีไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ถ้าไผโชคดีไผมันมานก็ดีใจด้วยเนาะ ถ้าไผหมานก็ดีใจด้วยเจ๊อุ๋ยค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งลูด เพิ่นให้มาเจ็ดกับสองค่ะ เจ็ดกับสอง สองตัวนี่สี่หางเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งสองเก้าสองแปดค่ะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับสองสอง สามตัวสามหาง เจ็ดสองแปดสองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ด เป็นวันพุธค่ะพี่น้องวันพุธที่สิบสามลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ วันพุธสองทุ่มครึ่งใครจะไปต่อก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะกับเจ๊อุ๋ย ใครจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ กับเจ๊อุ๋ย นี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องคันรุดไปก็ขอโทษขออภัยกราบขอบบุญขอบคุณเจ๊อุ๋ยเด้อค่ะ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา คุณยายใจดีกับเจ๊อุ๋ยแคปหน้าจอค่ะ แคปหนึ่งได้สองเอาไปเบิ่งใส่กัน ถ่ายคลิป เจตาจัดให้ จัดให้เอามาใส่กัน อ่าเบิ่งใส่กันค่ะตาบรรทัด กับคุณยายใจดีเนาะ เบิ่งใส่กันจักน้อยเอา แคปหนึ่งได้สอง พิจารณาเอาค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สุขภาพย่อมมาก่อนพี่น้อง คันเฮาแข็งแรงค่ะ โอ้ย ดี แข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กราบขอบพระคุณหลายๆ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมแคป แคปหนึ่งได้สอง แคปหนึ่งได้สอง เจ๊อุ้ยตาบรรทัด ถ้าไผจะตามเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ